Happy
ทำไมดับยากจังเอ๊
เย Happy birthday น้องเฟิร์ส
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ First and First TV กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเฟิร์สจะมา Happy Birthday ตัวเองนั่นเองนะคะ
ตัวเอง โอ
วันนี้นะคะน้องที่จริงน้องเฟิร์สเกิด
้
11 สิงหาใช่ไหมคะ แต่แค่วันนี้วันที่
ค่ะ
12 เพราะว่าวันที่ 11 เป็นวันพุธเนาะ
อืม อ่า
เราเลยมา Happy Birthday วันแม่กันเลยเนาะเพราะว่า
อืม
จัดทีเดียวเลย
ใกล้กันเลย
จัดทีเดียวเลยเนาะ
โอเค
นี่ค่ะแม่เราเอง
เอ
นี่วันนี้ทำการ์ดวันแม่ด้วยเนาะเดี๋ยวจะเป็นตอนจบใช่ไหมคะที่จะให้ดูใช่ไหมคะ
อ ใช่
ก่อนอื่นนะคะเรามาดูก่อนเลย
อืม
นี่ค่ะของขวัญน้องเฟิร์สอันนี้ไม่ใช่ของน้องฟ้านะคะ
รีวิว รีวิวของขวัญวันเกิด
อันนี้คือลายของของขวัญน้องเฟิร์สให้เพื่อนๆดูก่อนจะได้รู้ว่าของขวัญน้องเฟิร์สจะเป็นลายอะไรนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของขวัญน้องเฟิร์สนะคะ ว่าจะเป็นอะไรอะไร เพื่อนๆอย่าลืมทายด้วยนะคะ ว่าของขวัญน้องเฟิร์สเป็นลายอะไร เดี๋ยวน้องเฟิร์สจะให้ดูแล้วค่ะ
นี่ไง
นี่ น่ารักไหมคะ
อืม
เป็นกล่องดินสอคิตตี้นั่นเอง น่ารักไหมคะที่น้อง
เป่าเทียนก่อนไหมเป่าเทียนก่อนไหม
เฮ้ยน้องเฟิร์สยังไม่เป่าค่ะ ปล่อยให้มันละลายไปก่อนนะคะ นี่เทียนของเราทำเองกินเองและขาดไม่ได้เลยก็คือโต๊ะของน้องเฟิร์สเป็นโต๊ะเรียนอันนี้นั่นเองใช่ไหม
ทำเองด้วย
ให้เพื่อนๆดูหน่อยนี
คะ นี่
่
แล้วก็เก้าอี้ด้วยนี่น้องเฟิร์สนั่งเลย
อ่า
<laughs> ของใหม่ก็นั่งเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็
เธอ
คือเค้กทำเองต้องกินเองนะคะ และมีอีกอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่ลายคิตตี้แล้วค่ะ จะเป็นลายยูนิคอร์นนะคะ เป็นกบเหลาแบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวน้องเฟยยกมาให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ
อ่า
ของขวัญเยอะเหลือเกิน
อ่า
และไม่ใช่แค่แบบนี้นะคะ เขาเหลาดีมากดูสิคะ แหลมเฟี้ยวเลยเห็นไหมคะ
เดี๋ยวรอเป่าเทียนกันก่อน
เรามาเป่าเทียนกันก่อนเพราะว่าตอนนี้
โอเค ร้องเพลงให้น้องเฟิร์สด้วย
มันละลายหมดแล้วใช่ไหม
อ่ะ
Happy birthday น้องเฟิร์ส
Happy birthday to you.
Happy birthday น้องเฟิร์ส
Happy birthday to
Happy
ทำไมดับยากจังเอ๊
เย Happy birthday น้องเฟิร์ส เอาพอแล้วพอแล้วดับแล้ว
Happy birthday น้องเฟิร์ส
เรามาผ่าแล้วกินกันเลยไหมคะ นี่นั่นเองการวันแม่อุ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดเพชรตกค่ะ
<laughs> นี่ค่ะการ์ดวันแม่ที่น้องเฟิร์สทำให้แม่
ทิ้งก่อน นี่ก็อาจจะให้อามาเลย
มานั่งถ่ายรูปที่ถ่ายวิดีโอ
เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปได้นะคะ
<laughs>
น้องคะน้องเฟิร์สก็จะเอากระดาษทิชชู่ข้างๆที่เมื่อกี้น้องเฟิร์สใช้วางน้องช่อง
อ่า ถ้าอยากรู้ไปดูวิธีการทำฟุตเค้กกับน้องเฟิร์ส
ใช่ค่ะ
ในคลิป
และตอนจบจะมีรูปถ่าย
ก่อนหน้านี้
เดี๋ยวน้องเฟิร์สต้องรีบเงี่ยวก่อนนะอย่าเพิ่งช่วยคุยนะคะ
อืม
Very good. Delicious.
อร่อยไหม โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
เดี๋ยวน้องเฟิร์สไปทานขนมกันนะ บ๊ายบาย